ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาขอโชคกับแม่ตะเคียนนะคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณลุงกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะอ๋อวันนี้ก็มา ทำพิธีเอาแม่ตะเคียนขึ้นใช่ไหมคะลุง
ครับ
ที่นี่อยู่ที่ไหนคะลุงพอจะบอก FC ได้ไหมคะบ้านอะไรเนาะลุง
บ้านตำบลแนงมุดครับ
ตำบลแนง
บ้านแนงมุด
บ้านแนงมุด
ตำบลแนงมุด
ตำบลแนงมุด
ครับ
อำเภอ
อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ครับ
จังหวัดสุรินทร์เนาะอ๋อคือเอาแมคโครมาขุดกี่วันแล้วคะคุณลุง
ครับ กำลังมาวันนี้แหละครับ
กำลังมาวันนี้เนาะ
มาทำพิธีบวงสรวง
อ๋อทำพิธีบวงสรวง อ๋อค่ะค่ะแต่ตอนนี้ยังขุด
ยังขึ้นไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ครับครับ
ขึ้นไม่ได้เนาะ อ๋อค่ะค่ะขอบคุณลุงมากค่ะลุงขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
ปู่สวัสดีค่ะปู่สวัสดีค่ะค่ะมี FC โทรหาบ้างไหมคะปู่
มี
ก็เพราะว่า FC เขาขอเบอร์โทร ปู่กับแอดหลายคนมากค่ะปู่เนาะแล้วก็เขาบอกว่าอยากจะร่วมทำบุญกับปู่ค่ะทีนี้แอดก็บอกให้ FC เขาโทรหาปู่แล้วก็ขอเลขบัญชีกับปู่ค่ะ เพราะว่าบางคนเขาอยากจะร่วมทำบุญด้วยค่ะปู่เนาะ ค่ะแล้วก็ให้แอดติดตามตัวเลขของปู่ให้ FC ค่ะปู่เนาะ
ก็บอกเขาเลย080เอ้ย020
020
321
321
813
813
071
071
ออมสิน
อ๋อธนาคารออมสินอ๋อ
สาขาแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อ๋อค่ะค่ะปู่ก็บอกเลขบัญชีแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวปู่บอกช้าๆชัดๆอีกรอบหน่อยค่ะ
020
ค่ะ
321
ค่ะ
813
ค่ะ
071
ค่ะเบอร์บัญชีของปู่เนาะธนาคาร
เบอร์ธนาคารออมสิน
ค่ะธนาคารออมสิน
สาขาแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
อ๋อชื่อปู่
ชื่อบัญชีชัชวาล
ชัชวาล
จารุบุตร
ชัชวาลจารุบุตรเนาะเป็นบัญชีของปู่เองเนาะ
โดยตรง
ค่ะก็สำหรับ FC ท่านใดนะคะที่โชคดีแล้วนะคะอยากจะร่วมทำบุญกับปู่นะคะก็สามารถโอนผ่านบัญชีปู่โดยตรงได้เลยนะคะเนาะ
วันที่ 13 เมษายนมาร่วมทอดพระป่าสามัคคีที่วัดป่าสะทอง
ค่ะ ค่ะปู่
จะมีพิธีบวงสรวง
อ๋อค่ะค่ะ
ครอบเศียรครู
ค่ะปู่ อ๋อ
อย่าเตือนนะงวดนี้ปังปังปัง
โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะปู่ก็หลังจากทำพิธีบวงสรวงเสร็จก็จะไปเอาที่วัดเรือล่มเนาะปู่เนาะ
ใช่ไปทำความสะอาดเรือแม่
อ๋อ
วันนี้
ค่ะวันนี้ก็ทำพิธีเสร็จแล้วเนาะ
จะมีพิธีบวงสรวงที่นั่นอีก
อ๋อค่ะค่ะก็ห้ามพลาดนะคะ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่ง FC หรือติดตามทางดูช่อง YouTube เนี่ย
ค่ะ
ติดตาม
ช่องละออง channel ค่ะปู่
ละออน channel
ค่ะ
ไม่พลาดและไม่ผิดหวัง
โอ้ยสาธุสาธุค่ะปู่
ข่าวจริงสด ไม่มีการเติมแต่งต้องละออง channel
ค่ะค่ะปู่สาธุค่ะ
ขอบใจนะที่มา
ค่ะขอบคุณค่ะปู่ขอบคุณค่ะ
วันนั้นไปนอนอยู่ถามหาอยู่
อ๋อ
ที่วัดขยอง
ค่ะก็วันนั้นไม่มีใครบอก
นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปขอโชคกับแม่ตะเคียนนะคะเขากำลัง รำถวายเจ้าแม่ตะเคียนอยู่นะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มีผู้คนมาขอโชคกับเจ้าแม่เยอะมากๆนะคะท่านผู้ชมแอดเกือบมาไม่ทันเลยนะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะคะว่างวดนี้แม่จะให้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยนะคะเขากำลัง รำถวายบวงสรวงนะคะท่านผู้ชมแอดก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าแอดก็ต้องตัดเสียงเพลงออกนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันจะติดลิขสิทธิ์นะคะท่านผู้ชมไม่สามารถใส่เสียงเพลงได้นะคะ นี่นะคะเดี๋ยว รำถวายไปเรื่อยๆนะคะก็เจ้าแม่ก็จะสิงร่างนะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวเราค่อยไปขอโชคกับเจ้าแม่กันนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมสังเกตดูดีๆนะคะอีกสักพักหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะรำอยู่ดีๆก็ เจ้าแม่ก็จะมาประทับร่างผู้หญิงคนนี้นะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะเริ่มแล้วค่ะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะเจ้าแม่ก็ประทับร่างแล้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปถามเจ้าแม่กันนะคะว่างวดนี้ได้ตัวไหนกันนะคะ
ขออนุญาตนะคะเจ้าแม่วันนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภด้วยนะเจ้าค่ะ ขออนุญาตถ่ายทำคลิปให้ FC ได้รับชมด้วยนะเจ้าค่ะเจ้าแม่
ถามดูถามดู
เว้า
อาจารย์เป็นไงถามดิ
แม่อะไรแม่ใดถามเพิ่นแม่ใดเขามาอยู่นี่สิได้ฮู้
ถามดิ
สิได้เอิ้นกินข้าวบัดยามมานั่น
เจ้าแม่ก็ประทับร่างแล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะ
นู่น นู่น บ่ชุด
ค่อยๆทยอยเข้ากันนะ
อยู่ทายังนาลาบอ
สุดยอด อันนี้ชุดนาโมจ้ะ บ่จังเริ่มชุดกหอม
อ๋อแกไม่ได้บอกตัวเลขบอก
เดี๋ยวภาษาเขมร เดี๋ยวเพิ่นสิไปเห็น
โอ้ยเจ้าแม่สมโชคสมเรียบละเจ้าแม่
เขาว่าอะไรน้อยเหรอ เขาว่าอะไรครับ
จันเทวี
แม่จันเทวีใช่ไหมคะ อ๋อ แม่จันทีวี
แม่จันเทวีมาใช่ไหมเจ้าคะ
มาแต่ยังเข้า
ใช่ไหมเจ้าคะ
ยังเข้า
แม่จันเทวี
ไม่เต็ม
ฮะ
มาแต่ยังเข้าไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเพราะว่าเขายังไม่เปิด
อ๋อ ก็เลยยังไม่ได้ตัวเลขเนาะ แม่บอกตัวเลขไหมคะพี่
แขนหน่อย
เออยังเนาะยังนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ
สาธุด้วยจงบังเกิดในสายยานของท่านในทันตาธรรมัสวนกาโรอะยัมปะทันตาขออัญเชิญ
ทำพิธีนะคะ
สายยานของเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ทุกเจ้าแม่จงประสิทธิ์ ฮาริยะในการพิธีบวงสรวงก็อัญเชิญลงมาสถิตในทันตาธรรมัสวนกา โล พุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะเปิดด้วยนะมะปะทะเปิดด้วยจะพะปะวะเปิดด้วยมะอะอุโอมลุลือลือ ขออัญเชิญบรมครูมหาบรมครูฤาษีเอกพจน์อะไรเกิดหมื่นแสนล้านปีขอพระบารมีจงบังเกิดเปิด เรียมาตักบริเสนา มาตักบริมา ขอเชิญรำพิธีบวงสรวงอัญเชิญเจ้าแม่ขึ้นมาอีกรอบ จะอยู่ไกลแสนไกลขอบารมีเทวีขอพระบารมีจงทรงเปิดโอมนมัสการ โอมเวกาสเดสะนะวานะมหานารายณ์ปรเมศวรมัสสักกุลลัมโอมจักรกาลัมบารมีจงบังเกิดเปิด นะ อย่าไปอั้นอย่าไปนั่นเปิดทะลุโลกที่ของเรา ขออัญเชิญเจ้าแม่สายตะเคียนขอพระบารมีจงทรงเปิด
เอง
มาร่วมด้วยช่วยกันนะแม่นะ มาเถิดมาพระแม่มาขอพระบารมีนะ
ซอยกันนั่นตัวมันจังสิขึ้นได้คันบ่ซอยกันสิขึ้นได้บ่
ขอพระบารมี3 กับ 6ขอบารมี
ค่ะหลังจากที่ปู่ทำพิธีเสร็จแล้วนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมช่วยสังเกตดูดีๆนะคะ เพราะว่าปู่ก็จะชูนิ้วบอกตัวเลขนะคะ เนี่ยนะคะทำพิธีให้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะรำบวงสรวงต่อนะคะ ท่านผู้ชม สังเกตดูที่มือของปู่นะคะ เนี่ยนะคะ ดูให้ทันนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ3นะคะ ชูครั้งแรกเป็น เลข3นะคะ 3อะไรเนาะ 36 สังเกตดูนะคะท่านผู้ชมปู่ก็จะให้ตัวเลขให้โชคกับ FC ทุกท่านนะคะ แอดก็มองไม่ค่อยทันเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมสังเกตดูเองนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดไม่กล้าเปิด เสียงเพลงนะคะกลัวว่าจะผิดลิขสิทธิ์นะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ต้อง ตัดเสียงเพลงออกนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ แอดเชื่อว่างวดนี้ปู่จะให้โชคอีกนะคะท่านผู้ชมเนาะ ปู่บอกว่างวดนี้จะเข้าอีกแน่ๆนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูตัวเลขกับปู่นะคะว่าปู่จะเขียนให้ตัวไหนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกับปู่นะคะ ว่าปู่จะเขียนให้ตัวไหนกันนะคะเนี่ยนะคะ ปู่ก็เขียนตัวเลขให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม ตัวไหนเนาะปู่3ปู่เขียนให้นะคะมี3มี4 3ตัวคือ3 4 6นะคะ3 4 6กับ36นะคะ ปากกาก็ไม่ค่อยติดนะคะท่านผู้ชมเนาะ วันนี้ก็มากันหลายช่องนะคะ3 4 6กับ36นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมตัดเล่นด้วยนะคะสำหรับเลข3ตัวนะคะ วันนี้ก็ คนมาเยอะนะคะท่านผู้ชม ก็เลยเข้าไม่ถึงปู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าคนเยอะมากๆนะคะ ตัวเลขอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะเพราะว่าคนเยอะนะคะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็เห็นแวบๆนะคะ3 4 6กับ36นะคะ จากเจ้าแม่ตะเคียนที่แนงมุดนะคะท่านผู้ชมที่สวนยางนะคะ
ห้ามกระพริบตานะคะ ท่านผู้ชมจับตาดูดีๆนะคะ เดี๋ยวจะพลาดตัวเด็ดๆจากปู่นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเนี่ยนะคะ346กับ36นะคะ หรือเอ๊6หรือ0เนาะ36ค่ะ ท่านผู้ชมเนาะ ถ้าไม่36ก็น่าจะเป็น30นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดด่วนนะคะ ถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ก็แล้วแต่บุญวาสนานะคะ แต่แอดเชื่อว่าแม่ตะเคียนจะให้โชคกับทุกคนนะคะที่ได้มารับชมนะคะ และก็เข้าร่วมพิธีบวงสรวงในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาดูลอตเตอรี่จากเจ้าแม่นะคะ ว่าเจ้าแม่ถือตัวไหนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ เจ้าแม่ให้นะคะก็
มึงอีกรถเนาะ
209 กับ 936 นะคะ ใบที่เจ้าแม่ถือนะคะ ท่านผู้ชมเนาะ209 กับ
936
936 นะคะ ท่านผู้ชม
โยมมาไปนอกบัดนี้
ค่ะ
บอกผมจีไม่บัดนี้
ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะ ว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ ท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าเจ้าแม่ก็ซื้อไว้แล้วนะคะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้ปู่ก็เขียนให้346 กับ 36 นะคะ346 กับ 36 นะคะ ถ้าชอบก็จัดด่วนนะคะ ท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ไม่ว่ากันเนาะ ค่ะก็สุดท้ายนี้เอสก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามตัวเลขของเจ้าแม่ตะเคียนในวันนี้นะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องไปด้วยกันนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ